สวัสดีครับศิริชัยครับวันนี้ก็ เหมือนเดิมครับหาที่ปักเบ็ดครับ หมายที่จะปักเบ็ดครับ นี่ก็เหยี่อเขียดเหมือนเดิมครับเหยื่อ วันนี้ได้น้อยมากครับ12หลังครับได้ไม่เยอะ ไม้ก็ใส่โง่อยู่ครับ ตัดสองข้างนะครับ ชัยก็จะปักข้างๆนี่แหละครับ น้ำหมุนครับ ครับไปปักเบ็ดครับ เดี๋ยวจะมืดค่ำซะก่อนครับ อยู่ที่คลองฝรั่งครับ ครับก็ปักเรียบร้อยครับ เช้ามาลุ้นกันครับ เตรียมนาที่ ปลูกใหม่อีกรอบแล้วครับนี่ ครับเช้ามาลุ้นกันครับ โต๊ะข้างๆของฝรั่งนี่นะครับ ยาวเลยครับ ยาวไปเลยครับ ไปเช้ามาลุ้นกันครับ สวัสดีครับนี่ก็เช้านะครับ พาเพื่อนมายามเบ็ดครับ ชัยก็ยามฝั่งโน้นแล้ว2-3หลังครับยังไม่ติดครับ ดูหลังนี้ก่อนครับ อันนี้ไม่ติดครับ ดูอีกสองหลังตรง กอไผ่นี่ครับ เบ็ดคือต่ำครับ จะลงไปดูสักหน่อยครับ จริงเบ็ดมันต้องอยู่สูงครับ โอ้ตัวใหญ่ครับโอ้ยแต่ตายครับ มันมาครับแต้มแรกครับโอ้โหใหญ่จริงๆครับ ไม่น่าเบ็ดจมครับ ใหญ่ใหญ่ครับ ไม่น่าเบ็ดงอจม ครับ ตัวใหญ่ครับ ครับเดี๋ยวลุ้นหลังถัดไปนะครับ ตรงนี้ก็อีกหลังหนึ่งครับ ตรงนี้ไม่ติดครับ เขียดอยู่ครับ เก็บไว้ก่อนครับเดี๋ยว ตัวเงินตัวทองมากินครับเบ็ดหักหมดครับ ไปครับลุ้นหลังถัดไปครับ ครับก็ศิริชัยก็เก็บมา หลายหลังแล้วครับ ยังไม่ติดครับได้ไปแต้มหนึ่งครับ เหลืออีก สี่หลังห้าหลังครับสี่หลัง ไม่รู้ได้อีกแต้มหรือเปล่าครับ อันนี้ไม่ติดครับ ขากลับค่อย เก็บเบ็ดครับ นี่เป็นคลองฝรั่งครับเดี๋ยว วันพรุ่งนี้จะไปปักตรงปากทาง โคนตะไคร้ครับ น้ำครับเหมือนปลาติดเบ็ดครับ น้ำมันฟูออก น้ำก็เพิ่มครับ แต่ดูแล้วครับแต้มสอง อุ้ยนี่ร้อนครับ อู้น่าจะเป็นตัวใหญ่ครับนี่ ร้อนเชือกพันอยู่ข้างบนเลยครับนะ นะครับน้ำก็เพิ่มครับ นะครับน้ำก็เพิ่ม แปลว่าเบ็ดเราติดครับ อ้าวแต้มสองมาแล้วครับ มันมานะครับ มันชันมากครับ ค่อยๆลงครับ หมดแรงแล้วครับ โอ้พัน ตัวสวยครับ ตัวกำลังสวย ได้แต้มสองนะครับ ปลดปลาไปหนึ่ง เดี๋ยวขอปลดปลาแป๊บนึงครับ ครับเรียบร้อยครับเดี๋ยว อีกหลังนึงครับ ไม้หน้าปักครับ นี่ไม่ติดครับ หมดครับ ได้2 แต้มครับ เช้าก็ เย็นตอนเย็นๆครับเดี๋ยวไปปัก ตรงซอยวัดของคล้ายครับ ตรงทางเข้าครับ หมายนั้นยังไม่เคยปักนะครับหมาย จะลองดูครับเย็นนี้ครับ ติดตามด้วยครับ ศิริชัยหากินแบบบ้านๆครับ ปักได้มั่งไม่ได้มั่งครับปักเกือบทุกวันแล้วครับ ครับของครับ